มีความคืบหน้าของทนายตั้มมาเล่าสู่กันฟังนะครับในคดีของน้องชมพู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงแรกที่มีการออกหมายจับลุงพลเนี่ยครับทนายตั้มถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในคดีนี้มากนะครับก็ได้มีการ วางแผนผมไม่รู้ว่าวางแผนอะไรหรือยังไงนะครับแต่ว่าลุงพลเนี่ยมามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งก็ทราบว่าน่าจะเป็นไอเดียของทนายตั้มแต่ว่ามันบังเอิญประกอบกับลุงพลน่าจะเข้ากรุงเทพพอดีอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าลุงพลเนี่ยก็เข้าไปอยู่ข้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยทนายตั้มก็หาตัวตั้งนานหาไม่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์หลายๆคนนะครับตำรวจไปบุกค้นบ้านลุงพลที่กกอกเนี่ยแต่ปรากฏว่าลุงพลมาโผล่ที่กรุงเทพแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นความคิดของใครนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ่อสื่อก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าถือว่าเป็นการทำงานของทนายตั้มแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งตอนที่ไปยื่นต่อศาลนะครับเพื่อขอให้มีการไต่สวนก่อนการออกหมายจับนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตอนที่ทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นทนายให้ลุงพลเนี่ยเขาก็มีการทำงานในลักษณะดังกล่าวนะครับซึ่งในวงการยุติธรรมหรือว่าทนายหลายคนเนี่ยก็พูดถึงนะครับในเรื่องนี้นะฮะทีนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยนะครับที่จะตัดสินลุงพลในคดีของน้องชมพู่ในศาลชั้นต้นเนี่ย ทนายตั้มนะครับก็มีความเคลื่อนไหวมา ถึงแม้ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งของทนายตั้มนะฮะซึ่งทนายตั้มเนี่ยเท่าที่ผมพูดคุยนะครับก็มีเรื่องที่ จะให้สัมภาษณ์นะครับในเรื่องของคดีของน้องชมพู่แต่ว่า เขาจะให้สัมภาษณ์หลังจากที่ มีคำตัดสินออกมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะให้สัมภาษณ์ ว่าอย่างไรจริงๆผมรู้แหละนะครับว่าจะให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรแต่ว่าก็รู้มาคร่าวๆ ส่วนจะจะให้สัมภาษณ์ว่าอะไรเนี่ยอาจจะต้องรอฟังอีกทีนึงนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าคดีเนี่ยนะครับก็เป็นคดีที่ หลายทั้งประเทศดีกว่าคนเกือบทั้งประเทศนะฮะให้ความสนใจแล้วก็ลุ้นผลอยู่ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นคดีที่มีคนตายนะครับเป็นคดีที่มีคนตายก็ต้อง เอ่อแล้วก็คนร้ายเนี่ยนะครับตอนนี้ลุงพลตกเป็นจำเลยก็ต้องรอดูนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ยศาลจะตัดสินอย่างไรซึ่งหลังจากผลการตัดสินออกมาแล้วเนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขาจะออกมาให้สัมภาษณ์นะครับในเรื่องนี้ซึ่ง จะเซอร์ไพรส์อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งว่า คำสัมภาษณ์นั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ